สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเดิน ดูที่นะครับแล้วก็ มาหาด่างนะครับบอนด่างนะครับ <laughs> หาเล่นๆนะครับเผื่อเจอจริงนะครับ เผื่อเจอจริงนะครับมา หาดูครับอันนี้ด่างยังครับ อันนี้ยังไม่ด่างนะครับ อันนี้ด่างยังเอ่ย เหลืองไม่ด่างนะครับ ไปหาดูกันครับ มีแต่บอนครับบอนธรรมดาครับ บอนธรรมดาหมดเลยครับ เฮ้ยทุกคน ทุกคน อะไรแวบๆบอนด่างนะครับทุกคน เฮ้ยทำไงดีทำไงดีทำไงดีทุกคน บอนด่าง นี่นะครับมาดูที่เจอบอนด่างเฉย ทำไงดี ทำไงดีวิ่งวิ่ง เดี๋ยวก่อนนะครับ หลังรถมีอะไรบ้าง แป๊บนะครับ หลังรถมีอะไรบ้าง เฮ้ย ต้องหาอะไรมาขุด โอ้ยมาอยู่นะครับ อาวุธคู่กายนะครับ หาเล่นๆแต่เจอเฉยนะครับ อุ้ย อุ้ย นี่นะครับ อันอันนี้ไม่ด่างออกไปก่อน ไม่ด่างไปไกล ไม่ด่างไปไกล เดี๋ยวจะใส่กระถางนะครับ บนด่างเลยนะครับ หัวมายังมาเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไป ขึ้นรถกัน ไปกันครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน ให้ดูก่อน เดี๋ยวเผื่อดูต้นอื่นเผื่อมีหลายๆต้น โอ้โห ด่างจริงนะครับเนี่ยครับไม่ใช่ขี้นกนะครับ เรียบร้อยเสร็จเรา ปิดเปิดรถเปิดรถเดี๋ยวคนเห็น ไปก่อนนะครับบ๊ายบายทุกคน